นวนิยาย เนรเทศ บาย ภูกระดาษ
พ่อครับ เล่านิทานให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ได้สิ เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อนานมาแล้ว มีครอบครัวยากจนอาศัยอยู่ในที่กันดาร มีหัวหน้าครอบครัวชื่อสายชล ภรรยาของเขาชื่อลอ ได้เสียชีวิตไปเพราะคลอดอุ่นออกมาขาดเลือดมาก เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกเนรเทศออกจากหมู่บ้านตนเอง อุ่นเป็นเพียงลูกสาวคนเดียวของสายชล หลังจากที่สายชลได้เข้าไปทำงานที่เมืองหลวง อุ่นต้องอาศัยอยู่กับย่า และมีเพียงย่าที่คอยดูแลและสั่งสอนอุ่น เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุด สายชลได้พาอุ่นและแม่ มาเที่ยวที่ทำงานของเขา ไม่แปลกที่บริษัทขนส่งจะหยุดงาน จึงทำให้วันนี้รถเมล์ไม่ค่อยจะมี หลังจากที่เขาอ่านหนังสือพิมพ์เสร็จ เขาได้นำหนังสือที่เขาชอบนำติดตัวมาด้วย หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าการเมืองระบบพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการ เขาก็เริ่มอ่านจากหน้าที่คั่นไว้ จากนั้นสายชลก็ยังคงรอรถอยู่แบบนั้น มีแต่รถส่วนบุคคลที่วิ่งไปมา ขณะเดียวกัน สายชลก็สังเกตเห็นป้ายโฆษณาต่างๆ ที่แสดงให้เห็นเทศกาลต่างๆ และพบเห็นป้ายหาเสียงของผู้สมัครการเลือกตั้ง ทำให้เขาคิดได้ว่าการเมืองท้องถิ่นมีการจัดสรรบางส่วนอย่างลงตัวว่าใครจะทำหน้าที่อะไร เขาจึงคิดได้ว่าไม่ใช่แค่เขาที่ต้องเนรเทศออกมาจากถิ่นฐานของตนเอง น้องชายของเขาสายชล โทรมาบอกว่าจะรับไปไหว้พระ แต่พอถึงเวลานัดก็ไม่มีวี่แวว น้องของสายชลเลยโทรมาบอกว่าวันนี้ผมคงไปไม่ได้เพราะติดงาน จึงทำให้สายชลต้องลางานและพาครอบครัวกลับบ้าน สายชลเป็นคนชอบอ่านหนังสือเรื่องราวประวัติศาสตร์ จึงมีเหตุการณ์ต่างๆ
ในคริสตศักราชที่ 2006 รัฐบาล ตำรวจ และกองทัพเหตุการณ์ ประกาศภาวะฉุกเฉินจากการเลือกตั้งอันปั่นป่วนของจอมพลแปลก ซึ่งทำให้จอมพลสฤษดิ์มีอำนาจสูงสุดในการปฏิบัติการ เมื่อนิสิตจุฬาลงกรณ์ลดธงลงเพื่อประท้วงรัฐบาล จึงสั่งให้จอมพลสฤษดิ์เข้าไปคุมอำนาจเขตประท้วง จากเหตุสะสมเหล่านี้นี่เองที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายระหว่าง กลุ่มจอมพลแปลก กับกลุ่มอนุรักษ์นิยม รอยัลลิสต์ และจอมพลสฤษดิ์ สหรัฐสะบั้นขาดซะก่อนที่จอมพลสฤษดิ์จะล้มอำนาจจอมพลแปลกอย่างราบคาบ จากเหตุการณ์รัฐประหารใน ค.ศ. 2006 ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คือคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ ในกาลต่อมา ซึ่งนำโดยพลเอกสนธิ บุญยกริน ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น พร้อมด้วยพลโทอนุพงษ์ เผ่าจินดา พลโทสะพั่ง กัลยาณมิตร และประยุทธ์ จันทร์โอชา ประชาชนนั้นได้ข้อมูลทั่วกันว่า นายก และรัฐในขณะนั้น ฉ้อราษฎร์วังหลวงขนาดใหญ่ ละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั้งมีท่าทีล่อลวงละเมิดจากเจ้าฟ้าของพระมหากษัตริย์อีกด้วย ประชาชนเรียกร้องให้ถวายคืนพระราชอำนาจโดยการเรียกร้องรัฐมนตรีพระราชทานตามมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญใน ค.ศ. 1997 จึงส่งผลให้คณะรัฐประหารทำการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ที่มาจากการเลือกตั้งได้สำเร็จ ปราศจากการสูญเสียเลือดเนื้อ การชุมนุมต่อต้านรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ได้มีการปราบปรามอย่างรุนแรงภายใต้การบังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาทหารบก หลังจากรัฐประหารพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
หลังจากที่นายสายชลทำการอ่านหนังสือก็ได้มีรถเมล์ และก็ครอบครัวได้พากันขึ้นรถเมล์ไปยังหมอชิต หลังจากถึงหมอชิต สายชลได้ไปซื้อตั๋ว เพื่อไปยังศรีสะเกษ ลูกสาวสายชลได้ถามกับสายชลว่า พ่อเมื่อไหร่จะกลับมาอยู่กับพวกเรา พ่อจึงบอกไปว่า พ่อก็อยากกลับไปด้วย แต่ว่าพ่อต้องทำงานหาเงินจะได้ส่งเจ้าเรียน สายชลคิดว่า เขาก็อยากอยู่กับครอบครัว ถ้าไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง เขาคงไม่เนรเทศออกมาจากบ้านตนเองเพื่อมาทำงานที่กรุงเทพ ว่าลูกหลับซะและ งั้นฝันดีนะ ลูกชาย บ๊ายบาย